สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นดัมไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้สเปคความยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ กว้างที่สองเมตรสามสิบนะครับ ลูกค้าขอเป็นพิเศษเป็นสองเมตรสามสิบนะครับ สูงเมตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาหกล้อร้อยยี่สิบนะครับ เป็นเอ่อชุดคัสซีจะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยสามอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวยกไปดูก่อน อ่า ยกได้อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรถไถมาลองนะครับ เป็นรถไถสี่สิบแรง ลูกค้าจะเอาไปใส่กับรถไถ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกใหม่นะครับ แต่เราทำสีให้เด่นนะครับ ทำสีให้เด่นขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาร้อยยี่นะครับ ท็อต หกตัวนะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ยางใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ อันนี้คือถังพักน้ำมันนะครับ ส่วนด้านนี้คือกล่องเครื่องมือ มีขาตั้งปรับเกียร์พร้อมไปนะครับ นี่ปั๊ม มียอยไปให้ด้วยนะครับ อันนี้คือรางน้ำหน้าห้านะครับ เป็นคัสซี ส่วน ชุด บนนี่จะเป็นรางน้ำหน้าสี่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวตรงนี่จะเป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ รางน้ำหน้าสามทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ผมใส่ช่องละสี่สิบเซนนะครับ นับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าแล้วนะ หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับ รางน้ำ รางน้ำหน้าสามนะครับ เป็นรางน้ำหน้าสามทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงแน่นอนครับ รับประกัน แบกได้ แบกน้ำหนักได้ถึงหกถึงเจ็ดตันนะครับ เอาลงไงล่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ เวลาลงมันก็ลงนิ่มๆนะครับ ลงเราไม่ต้อง เอ่อ สตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับ เอาลงได้เลย ลงนิ่มๆ ลงเบาๆ ฝาท้ายเป็นสองระบบนะครับ เป็นแบบปากนกแก้วกับเปิดลงนะครับ ด้านท้ายนี่จะเป็นปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้จะมีไฟท้ายไปด้วยนะครับ ปากนกแก้วก็จะงับทำงานเองนะครับ นี่ครับ ล็อก มีไฟท้ายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างเปิดราวบนให้ดูนะครับ อันนี้นะครับจะเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เปิดได้สามด้านเลยนะครับราวบนถอดออกได้นะครับราวบนผมเอาไว้นี่นะครับ นี่คือราวบนนะครับ ราวบนเราจะอยู่นี่ ถอดไปนี่นะครับ เปิดได้สามด้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูไอ้ข้อสั้นๆนะครับไม่สูงนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกช่องทางค่ะ ทาง TikTok ทางเพจ ทาง YouTube และก็ทาง Facebook ค่ะมื้อนี้ช่างบอยอยู่บ้านอ่าดงใหญ่ค่ะ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจ้าอ่าตอนนี้ช่างบอยก็เอาพ่วงไฮดรอลิกค่ะ มาส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นตัวไฮดรอลิกค่ะคันนี้จะเป็นไซส์พิเศษแห้งค่ะ จะเป็นไซส์เท่าของตัวอ่าร้อยร้อยยี่สิบแรงค่ะ ขนาดกว้างอยู่ที่สองเมตรสามสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งลูกค้าบอกว่าจะเอามาใส่กับตัวเอารถไถหน่อยขึ้นไปข้างบนค่ะคันนี้จะเป็นอ่าเหล็กรางน้ำทั้งคันค่ะคัสซีจะเป็นรางหายจ้านี่ค่ะลูกค้าเพิ่นก็กำลังจะเอามาลอง test ระบบค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้าอ่าจะตัวไฮดรอลิกก็จะตัวเป็นตัวแพงที่สุดค่ะคันนี้ก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้าอันนี้ช่างบอยจะกำลัง test ค่ะคันนี้เป็นตัวดั้มไฮดรอลิกค่ะ เป็นกระบอกดั้มสองตันค่ะ แกนอยู่ที่เจ็ดสิบมิลจ้าจะเป็นกระบอกดั้มใหม่ค่ะ เป็นกระบอกดั้มใหม่นะคะ ก็คือใหม่ทั้งคันค่ะ ยกเว้นเพลานะคะ เพลาก็จะเป็นเพลาของเซียงกงจ้าเพราะว่าทุกอู่ในประเทศไทยจะใช้เพลาเซียงกงนะคะ ไม่ใช่เฉพาะช่างบอย แต่เราจะเลือกเส้นที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้านะคะ มีปัญหาอะไรสามารถถ่ายให้ฟรีเลยค่ะ ถ้าอยู่ในระยะประกันนะคะคันนี้ลูกค้าบอกจะเอามาใส่กับตัวรถไถเล็กขึ้นข้างบนนะคะ เวลาแบบไปต่างจังหวัดหรือว่าเอาไปที่อื่นคันนี้ลูกค้าเอามาใส่กับคันนี้เลยจ้าเจ็ดสิบแรงคูโบต้าเจ็ดสิบแรงอันนี้คืออาณาจักรของลูกค้านะคะ รถสิบล้อเต็มเลย รถไถก็มีหลายคันสี่ห้าคัน ลูกค้าคนใดสนสนใจกะสั่งซื้อกับช่างบอยได้คือเก่าจ้าเบอร์โทรช่างบอยจะเบอร์เดิม ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า